ครับ โอ้โห ดู crema ก่อน สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 ครับในเวลาหัวกลมชงกาแฟนะครับโอเคครับเช้านี้เรามา ทดสอบกาแฟตัวใหม่กันดีกว่านะครับกาแฟตัวนี้เป็นของ BolavenLAOS นะครับน้องที่น่ารักรู้จักกันส่งมาให้ทดสอบลองชิมดู ก็โอเค ดูจากกลิ่นแล้วใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็น คั่ว เข้มนะครับ เพิ่งคั่วเมื่อวันที่1แพ็คเมื่อวันที่1กันยาก็ประมาณสักกาแฟประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆลองดูเขาบอกว่า nutty ก็มี ถั่วบ้างรสชาติเดี๋ยวเราลองมาดริปกันเดี๋ยวเช้านี้เราจะใช้ ดริปด้วยหวดนะครับผมต้มน้ำใบเอิร์กอาร์ครอแล้วเรามาลองของใหม่กันดีกว่าครับวันนี้รอสักครู่ครับ ก็ตวงกาแฟกันนะครับ กาแฟ ยังไม่ทันบดเลย ก็หอมดี นะครับคั่วกลาง สีสันก็จะ ออกสีน้ำตาลอ่อนไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ แต่ดูแล้ว เม็ดสวยงามนะครับ โอเค บดกาแฟกันครับ ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ดมจากกลิ่นแล้วก็กลิ่นออกเป็นช็อกๆเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ บูมกาแฟกันครับ30 วินะครับให้กาแฟได้ตื่นตัวรอสักครู่โอเคหลังจากผ่านไป30 วินะครับจะเห็นว่ากาแฟ ฟูฟ่องขึ้นมาเลยนี้มาดูครีมมากครับ โอ้โห ดูครีมมาซะก่อน กาแฟคั่วใหม่ มันก็จะสวยงามอย่างนี้แหละครับ หอมหอมมาก หอมเตะจมูกแล้วครับตอนนี้ โอเคครับรอกาแฟสักครู่ อันสุดท้ายนะครับ เวลาเราดริปเนี่ยโหตรงนี้เนี่ยกลิ่น หอมฟุ้งเลยครับ หอมมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรารอกาแฟลงหมดแล้วเรามา ทานกาแฟกันนะครับเดี๋ยวมี การชิมรสชาติท้ายคลิปนะครับ โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่หัวกลมชงกาแฟ สวัสดีครับเจ๊กนะครับอ้อ กาแฟBolavenLAOS น้ำเอิ๊กอ๊ากและหวดดริป เดี๋ยวเรามีชิมท้ายคลิปครับสวัสดีครับ มาชิมกาแฟกันนะครับ ไม่เปรี้ยว มีขมปลายๆ แต่อย่างหนึ่งเลยที่เห็นคือ มันจะ ขมแบบลึกๆลงไป ในลำคอ แล้วก็ มีเปรี้ยวบ้างถ้าแบบทิ้งไว้สักพักนะครับแต่โดยรวมแล้ว น่าจะเหมาะกับการกินแบบเป็นกาแฟดำเป็นดริปมากกว่า ผมดูจากรสชาติแล้วมันไม่ดุดันพอที่จะไป สู้กับนมได้ทานแบบนี้ครับน่าจะดี รสชาติใช้ได้แต่ว่าด้วย ความมันเป็น ช็อกโดยส่วนตัวก็เลยแบบไม่ค่อยมีความเป็นถั่วเท่าไหร่นะแต่ผมชอบตรงที่ว่ามันกินแล้วมันตื่นดี โอเคครับBolavenLAOS แล้วแต่คนชอบ ลอง มีโอกาสก็ลองชิมกันดูนะครับ ขอบคุณครับ